เมื่อเด็กที่มีชีวิตแสนจะอบอุ่นจากพ่อแม่ แต่วันหนึ่งเขาต้องถูกน้องชายคนใหม่มาแย่งมันไป เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง The Boss Baby ภาคหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปกินนมสูตรพิเศษกัน เริ่มต้นเรื่องนะครับ ในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อทิม เขามีจินตนาการอันเป็นเลิศ ชอบคิดว่าตัวเองได้ไปผจญภัยในที่ต่างๆ แต่อันที่จริง คิมกำลังเล่นกับพ่อของเขาเองอะนะ คิมมีครอบครัวอันแสนอบอุ่น และมีชีวิตที่แสนจะสบาย พ่อกับแม่ทำงานให้บริษัทสัตว์เลี้ยงอันดับต้นๆของโลก ถึงแม้ทั้งสองจะทำงานหนักขนาดไหน ก็จะมีเวลาให้ลูกชายคนนี้อยู่เสมอ คิมจะได้ฟังนิทานสามเรื่องก่อนนอน และเพลงพิเศษที่พ่อกับแม่เขาแต่งให้ สำหรับผมมันเป็นชีวิตที่ดีและ perfect สุดๆเลยนะ ทั้งสองถามลูกชายก่อนจะหลับว่าลูกอยากจะมีน้องชายบ้างไหมล่ะ เขาตอบปฏิเสธทันที ไม่หรอกครับ มีแค่ผมก็พอแล้ว ซึ่งคิมไม่รู้อะไรเลยว่าตอนนี้ แม่กำลังจะมีน้องชายให้เขาอีกคน มันทำให้อยู่ๆเขาคิดขึ้นมาได้ว่า เด็กทารกมันเกิดมาจากไหนกันนะ ผมคิดว่าทุกคนก็คงสงสัยเหมือนกัน สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เป็นที่ที่เราเกิดมายังไงล่ะครับ เด็กทารกหลายคนกำลังถูกส่งไปตามบ้านต่างๆ แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ดูแปลกไปกว่าเพื่อน คนอื่นหันหน้า ส่วนเด็กคนนี้หันหลัง ดูไปดูมาก็แปลกจริงๆแฮะ ซึ่งการทดสอบสุดท้ายก่อนจะปล่อยให้เด็กๆไปเกิด ทั้งหมดจะถูกทดสอบการหัวเราะ ใครหัวเราะจะถูกส่งไปให้ครอบครัวธรรมดา แต่ถ้าใครไม่หัวเราะเหมือนเด็กคนนี้แล้วก็จะถูกส่งมาแต่งตัว เตรียมพร้อมที่จะให้ไปปฏิบัติภารกิจ เพราะว่าเป็นเด็กที่พิเศษกว่าคนอื่น แถมไม่ได้มีแค่คนเดียว มีแบบนี้เป็นพันๆคน <laughs> เฮ้อ เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะทุกคน หลังจากนั้นไม่กี่วัน ทิมแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ว่าน้องชายคนใหม่ของเขานั่งแท็กซี่มาที่บ้าน โอ้โห ตัวกระเปียกเดียว แถมเต้นโชว์ด้วย ทิมรีบวิ่งลงมาข้างล่าง เขาเห็นพ่อกับแม่กำลังอุ้มน้องชายคนใหม่กันอย่างตื่นเต้น ทำให้เขาเกิดคำถามมากมายขึ้นในหัว ไอเด็กคนนี้มันเป็นใครกัน มาที่นี่ทำไม แล้วยังใส่ชุดอะไรมาก็ไม่รู้ มองหน้าสงสัยอยากจะมีเหลืองแน่ๆ เฮ้ย มีเรื่อง มาถึงวันแรกก็ร้องไห้งอแง จะเอานั่นเอานี่ ทำไมพอใจจะร้องแบบไม่มีหยุดทำให้พ่อกับแม่ต้องคอยเอาใจน้องชายคนใหม่อยู่ตลอดเวลา แม้แต่ตอนกลางคืนก็ยังไม่เว้น ตอนนี้บ้านทั้งหลังปั่นป่วนเพราะน้องชายไปหมด จนทิมไม่ได้หลับได้นอน พอมีน้องชายคนใหม่เข้ามา ทุกอย่างในชีวิตของทิมก็เปลี่ยนไป พ่อกับแม่ไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อน ไม่มาเล่านิทานให้ฟัง ไม่ร้องเพลงให้ฟังก่อนนอน เพราะทั้งสองทำงานหนักมาก แถมยังต้องมาดูแลน้องชายที่ชอบเอาแต่ใจ จนเผลอหลับไปที่โซฟานะ ทันใดนั้นเอง ทิมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากด้านบน มันเป็นห้องของไอ้น้องชายตัวป่วน ที่เขาไม่ชอบหน้ามันตั้งแต่วันแรกที่เจอ เขาค่อยๆแอบย่องเข้าไป จนได้ยินเสียงใครบางคนกำลังคุยโทรศัพท์ ซึ่งมันก็คือน้องชายตัวป่วนนั่นเองกำลังคุยเรื่องภารกิจลับบางอย่าง ทิมเลยตะโกนสั่งให้มันยกมือขึ้น แล้วรู้ความจริงว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา มันพูดเป็นคำได้ เขาถามว่านายเป็นใครกัน เอิมเอาเป็นว่านายเรียกฉันว่าบอสแล้วกัน แล้วมันยังบอกอีกต่อว่าห้ามเข้ามาขวางทางฉัน ถ้ายังอยากได้รับความรักจากพ่อแม่ของนาย มันทำให้ทิมเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ ว่าควรจะบอกพ่อกับแม่ยังไงดีว่าน้องชายคนใหม่มันไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไป ทิมเลยวางแผนที่จะหาหลักฐานไปให้พ่อกับแม่ดู แต่แล้วเขาได้พบกับเด็กเบบีเต็มบ้านไปหมด เขาร้องตะโกนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะพ่อกับแม่รีบเข้ามาช่วยทิม บอกว่าน้องๆแค่นัดกันมาเล่นเท่านั้นเองนะ พูดจบทั้งสองก็เดินจากไปครับเบบี้บอสบอกว่าพวกเรามีการประชุม และนายห้ามมายุ่งวุ่นวายเด็ดขาด แล้วคิดหรอครับว่าทิมจะยอม เขาแอบเข้ามาอัดเสียงในขณะที่เบบี้บอสกำลังประชุม ซึ่งเด็กคนอื่นๆที่มีความสามารถพิเศษ ได้เข้ามาช่วยทำภารกิจลับร่วมกับเบบี้บอส เพราะตอนนี้ไม่มีใครชอบเด็กเหมือนอย่างเมื่อก่อน และศัตรูตัวร้ายของพวกเขาคือ น้องหมาสุดน่ารักเบบี้บอสอธิบายต่อว่าในอดีตกาล เด็กทารกจะเป็นที่รักของคนทั้งโลกเสมอ จนวันนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เมื่อน้องหมาถูกเปลี่ยนโฉมดีไซน์ใหม่ ให้ดูน่ารักขึ้น ด้วยฝีมือของบริษัทปั๊ปปี้โก โดยมีฟรานซิสเป็นผู้บริหาร เขากำลังจะเปิดตัวน้องหมารุ่นใหม่ ที่งานรวมพลคนรักสัตว์เลี้ยงที่ลาสเวกัสเบบี้บอสบอกว่านี่เป็นสงคราม ถ้าน้องหมารุ่นใหม่ออกมาน่ารักกว่าเบบีอย่างพวกเรา มันจะทำให้บริษัทของเราเจ๊งได้ง่ายๆ เบบี้บอสเลยสั่งให้เด็กๆ ไปตามสืบมาว่าหมารุ่นใหม่ชื่ออะไร มีหน้าตาแบบไหน ในระหว่างนั้น ทิมได้ทำการอัดเสียงเบบี้บอสว่าเขากำลังจะทำอะไรไว้หมดแล้วเมื่อพ่อกับแม่พากันเข้ามาปุ๊บเบบี้บอสกับลูกทีมก็ทำตัวเป็นเด็กปั๊บหลอกว่าตัวเองยังเป็นเด็กทารกที่แสนน่ารักน่าเอ็นดู ทิมได้หลักฐานทุกอย่าง และกำลังจะเอาไปให้พ่อกับแม่ฟัง แต่แล้วเขาถูกเบบี้บอสจับได้ มันสั่งให้ส่งเทปหลักฐานนั้นมาซะ ทิมไม่ยอม รีบวิ่งออกไปให้พ่อกับแม่ เขาถูกพวกเด็กๆคอยขัดขวางทุกทาง จนเบบี้บอสสามารถแย่งหลักฐานสำคัญไปจากเขาได้ ทิมจัดการไอเด็กตัวป่วนด้วยท่าไม้ตาย และขโมยเทปกลับมาได้สำเร็จ เขาวิ่งหนีมันสุดชีวิตเลยเบบี้บอสไล่ตามมาติดๆ ถ้างั้นก็ต้องเจอแบบนี้ ปล่อยมันกลิ้งลงบันไดแม่มซะเลย ฮ่าฮ่า ทิมวิ่งมาที่ห้องทำงานพ่อกับแม่ ตะโกนบอกว่าเด็กคนนี้มันพูดได้ แต่กลับเป็นเบบี้บอสที่กำลังนั่งอยู่ เฮ้ย มันมาตอนไหนวะทุกคน จากนั้นมันจับตุ๊กตาตัวโปรดของทิมเป็นตัวประกัน ทิมเข้าไปแย่งมันคืนมา ทำให้ตุ๊กตาขาดเป็นสองท่อน เขาโกรธแบบสุดๆ จับเบบี้บอสกำลังจะโยนมันออกนอกหน้าต่าง เบบี้บอสขอเจรจา ว่าเรื่องทั้งหมดเราคุยกันได้ ทิมพูดด้วยความโมโห นายมันตัวปัญหา ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง งานนี้นายจบเห่แน่นอน ทันใดนั้นเอง พ่อกับแม่เดินมาเจอพอดี และถามว่าเขากำลังคิดจะทำอะไร โชคร้ายสุดๆ หลักฐานสำคัญที่ทิมกำลังจะถูกเอามาเปิดโปงกับลอยกระเด็นไปข้างนอก แล้วมันก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนเห็น ยับเลย พ่อกับแม่บอกให้ลูกชายอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ได้ทำนะ เป็นความผิดของไอเด็กคนนั้นต่างหาก มันน่ะพูดได้ แถมยังมีประชุมเรื่องเกี่ยวกับน้องหมา ทั้งสองได้ฟังแบบนั้นไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เพราะรู้ว่าลูกชายชอบจินตนาการอยู่แล้ว พวกเขาเลยสั่งลงโทษ ด้วยการกักบริเวณทิมเป็นเวลาหนึ่งเดือน และให้อยู่กับน้องชาย ทิมได้แต่นั่งเศร้าคนเดียวอยู่ในห้องเล็กๆ จินตนาการว่าตัวเองเป็นนักโทษกำลังรอวันถูกปล่อยตัว ระหว่างนั้นเบบี้บอสเดินเข้ามา บอกว่าเราสองคนต้องคุยกัน แต่เขาไล่มันไปให้พ้น เจ้าเด็กตัวป่วนเห็นน้ำตาทิม เลยรู้สึกผิดขึ้นมา และอธิบายทุกอย่างให้ฟัง ว่าฉันไม่ใช่เด็กธรรมดา ฉันได้รับภารกิจมาจากเบื้องบนเบบี้บอสยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้บริหารระดับกลางของ Baby Corp ที่ถูกส่งลงมาให้ทำภารกิจลับ แต่ทิมไม่เชื่อเบบี้บอสเลยบอกให้เอาจุกนมไปดูดซะ แล้วนายจะรู้คำตอบทั้งหมด เขารับมาแบบหยีๆ ไม่กล้าจะเอาเข้าปาก แต่เพราะอยากรู้ความจริงทั้งหมดจึงต้องยอม ทีนี้ก็ดูดรวบรวบเลย ยิ่งดูเร็วยิ่งเห็นผลเร็วขึ้น ไม่นานเบบี้บอสได้พาเขามาโผล่ที่บริษัท Baby Corp ที่ทำงานของบอสเขาล่ะครับ ทิมตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงๆ และการมาที่นี่ไม่มีใครสามารถเห็นทั้งสองได้อีกด้วย โอ้โห จุกนมวิเศษจริงๆ เบบี้บอสเล่าให้ฟังต่อว่า ที่นี่คือสถานที่กำเนิดทุกสิ่ง ทิมสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดพวกนายโตขึ้นจะเป็นยังไงล่ะ ไม่ไม่ พวกเราไม่มีวันโต เพราะดื่มนมสูตรลับพิเศษทำให้พวกเราเป็นเด็กไปตลอดกาล เฮ้อ อันนี้เจ๋งสุดๆ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เบบี้บอสชี้ให้ดูกราฟที่อยู่ตรงหน้า มันแสดงความรักที่มีทั้งหมดในโลก ซึ่งตอนนี้ของน้องหมาเริ่มมีใหญ่ขึ้น พวกเราใกล้จะถูกแย่งความรักไปหมด และภารกิจของฉันคือ ไปสืบว่าน้องหมาตัวใหม่คืออะไร และถ้าทำสำเร็จ ฉันจะได้ขึ้นเป็นตำนานของบริษัท Baby Corp Baby Boss มีไอดอลอยู่หนึ่งคน นั่นคือ Big Fat Boss Baby เคยเป็น ซี อี โอ ทารกที่อายุน้อยที่สุดของบริษัท แต่เกษียณไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ทั้งสองวาร์ปกลับมาที่บ้าน Baby Boss เหลือเวลาอีกแค่สองวันในการทำภารกิจ ถ้าทำไม่สำเร็จ เขาจะโดนไล่ออกทันที ทิมบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย นายคงมีงานอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะ ตอนนี้นายจัดกระเป๋ารอเลยดีกว่า นายไม่เข้าใจทิม ถ้าฉันโดนไล่ออก ฉันจะไม่ได้กินนมสูตรพิเศษ จะกลายเป็นเด็กธรรมดา และอยู่กับนายที่นี่ไปตลอด จงรู้ไว้ด้วย ทิมรู้แบบนั้น มันคงเป็นฝันร้ายของเขาแน่ๆ เลยต้องยอมช่วยเบบี้บอสทำภารกิจ บอสจึงให้คำสัญญา ถ้าภารกิจสำเร็จ รับรองว่านายไม่ได้เจอหน้าฉันอีกต่อไปแน่นอน ทั้งสองเริ่มสืบหาแฟ้มลับหมาตัวใหม่ แต่ไม่รู้ว่ามันถูกเก็บไว้ที่ไหน ทีมบอกให้บอสดูนี่สิมันเป็นวันพาลูกไปที่ทำงานที่บริษัทของพ่อกับแม่ฉันจัดขึ้นคราวนี้เราจะได้เข้าบริษัทของน้องหมาแล้วรู้ว่าน้องหมาตัวใหม่คืออะไรกันแน่บอสตอบว่าแต่นายโดนกักบริเวณนะพ่อกับแม่นายนาคงไม่ยอมพาไปที่ไหนหรอกก็จริงทั้งสองคิดว่าเราเกลียดกันทีมเสนอแผนขึ้นมาถ้างั้นเราต้องทำให้พวกเขาเชื่อให้ได้ว่าเราสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆแค่คิดทั้งสองก็แทบอ้วกออกมาแล้วนะแต่ถ้าภารกิจสำเร็จมันก็คุ้มที่จะทำใช่ไหมล่ะครับทั้งสองเลยต้องแกล้งทำเป็นรักกันทีมดูแลเบบี้บอสอย่างดีเลยป้อนข้าวน้องจับน้องเปลี่ยนเสื้อผ้า น่ารักอ่ะดูไปดูมาสองคนนี้ก็เหมาะจะเป็นพี่น้องกันจริงๆอยู่นะทุกคนเมื่อพ่อกับแม่เห็นว่าทีมดูแลน้องชายคนใหม่ได้ดีเลยมาชวนให้เขาไปงานวันพาลูกไปที่ทำงานและไม่ต้องถูกกักบริเวณอีกต่อไปแล้วเข้าแผนสิครับงานนี้จากนั้นทั้งสองมาถึงบริษัทน้องหมาที่มีน้องหมาน่ารักน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดพ่อกับแม่ชวนให้ทีมขึ้นไปห้องทำงานด้วยกันส่วนน้องให้อยู่โซนน้องหมาระหว่างที่พ่อกับแม่ให้เวลาลูกเพราะทั้งสองรู้ว่าตัวเองไม่มีเวลาให้ทีมเหมือนเมื่อก่อนวันนี้เลยขอโอกาสพาเที่ยวซะเลยทีมปฏิเสธบอกว่าผมจะอยู่กับน้องเองฮะเบบี้บอสชมว่าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนถ้ารู้ว่าหมาตัวใหม่คืออะไรฉันจะไม่อยู่กวนใจนายแน่นอนถึงเวลาทำภารกิจทั้งสองแอบเข้าไปในห้องลับห้องหนึ่งโดยให้เบบี้บอสปลอมตัวเป็นน้องหมา เฮ้อเข้าท่าดีแฮะแล้วดูเหมือนจะถูกใจน้องหมาด้วยกันเป็นพิเศษเบบี้บอสกำลังจะถูกรปภจับได้ว่าเขาไม่ใช่หมาจริงๆบอสได้จัดการเลี้ยงแม่มซะเลยนี่แน่ทีมมาใส่จังหวะนี้รีบตามเข้าไปทั้งสองมาเจอห้องห้องหนึ่งแล้วรู้ว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละพอเดินเข้ามาก็พบกับแฟ้มลับซ่อนอยู่ในนี้จริงๆทีมเตือนบอกว่าอย่าเพิ่งหยิบฉันคิดว่ามันต้องมีกับดักเบบี้บอสเลยหาแฟ้มอีกอันที่มีน้ำหนักเท่ากันมาเปลี่ยนแทนที่พวกเขาทำได้สำเร็จแต่น้ำลายของเบบี้บอสดันหล่นไปโดนแฟ้มอีกอันความซวยเลยมาเยือนทั้งสองทีมกับเบบี้บอสโดนจับได้เข้าให้แล้วครับและคนที่อยู่เบื้องหลังน้องหมาตัวใหม่คือ Big Fat Boss Baby หรือฟานซินนั่นเอง Baby Boss งงว่าเขาทำแบบนี้ทำไมคุณเป็นฮีโร่ของผมเลยนะฟานซินเล่าให้ทั้งสองฟังตอนที่ทำงานอยู่บริษัทเบบี้เขาเป็นผู้บริหารดาวรุ่งจนได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่แล้ววันหนึ่งเขาได้รู้ว่านมสูตรพิเศษไม่ได้ผลอีกต่อไปเพราะเขาแพ้โปรตีนในนมผู้อำนวยการเลยเรียกเข้าไปพบและไล่เขาออกพร้อมกับหาคนใหม่มาแทนจากนั้นก็ส่งเขามาที่ครอบครัวอันแสนโหดร้ายทำให้ฟานซีเสียใจมาถึงทุกวันนี้และถึงเวลาที่เขาจะแก้แค้นด้วยบริษัทน้องหมาตลอดกาลหรือน้องหมาที่ไม่มีวันโตฟานซิสจะทำการปล่อยหมาไปทั่วทุกมุมโลกให้ทุกคนหลงใหลในความน่ารักของมันทีนี้ก็จะไม่มีใครอยากเลี้ยงเด็กทารกอีกต่อไป ปิดฉากบริษัทเบบี้คอปเบบี้บอสไม่เชื่อ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่หารู้ไหมว่าเขากลับเป็นคนเอาส่วนผสมสำคัญ ในนมสูตรพิเศษมาให้ฟาซิสแถมมันยังจะเอาตัวพ่อกับแม่ของทีม ไปงานเปิดตัวน้องหมารุ่นใหม่ที่ลาสเวกัส โดยให้พี่เบิ้มมารับหน้าที่ดูแลพวกเขาทั้งสอง ทีมไม่รู้จะบอกความจริงพ่อกับแม่ยังไง ถ้าเกิดพูดอะไรไป ฟานซิสจัดการฆ่าพ่อกับแม่ของเขาแน่ๆ ซึ่งพ่อกับแม่ไม่ได้ตังหงิดใจเลยสักนิด เพราะคิดว่าต้องไปทำงาน ดีซะอีก มีคนมาดูแลลูกๆให้ ทีมบอกว่าเราต้องไปช่วยพ่อกับแม่ที่สนามบิน ให้ทันก่อนที่เครื่องบินจะออก แต่ปัญหาตอนนี้คือ ต้องจัดการไอ้พี่เบิ้มให้ได้ซะก่อน อยู่ๆเบบี้บอสทำตัวเหมือนเด็กทารกจริงๆยังไงอย่างนั้น ทีมสงสัยว่าเขาเป็นอะไรไปเนี่ย บอสบอกว่าถึงเวลากินนมสูตรพิเศษแล้ว ถ้าเขาไม่ได้กิน จะกลายเป็นเด็กทารกปกติเต็มตัว ทีมคิดแผนอะไรดีๆออก ทั้งสองช่วยกันผสมอาวุธสูตรพิเศษ เอาไปจัดการไอ้พี่เบิ้ม ดูเหมือนจะได้ผลซะด้วย ทีนี้ก็จัดการขังมันไว้ในห้องน้ำ แค่นี้ก็เรียบร้อย อ้าวเฮ้ย มันพังออกมาได้เฉย วิ่งสิครับงานนี้ ไอพี่เบิ้มไล่ตามมาด้วยความโมโห เบบี้บอสวิทยุรายงานไปบอกให้ลูกน้องในทีมออกมาช่วย ไม่นานเหล่าบรรดาเด็กตัวป่วน ก็โผล่มาช่วยจัดการไอพี่เบิ้ม นี่ไงมันต้องเจอแบบนี้ เด็กพวกนี้มันแข็งแกร่งจริงๆว่ะทุกคน แต่ถึงยังไง พวกเขาก็จัดการมันไม่ได้อยู่ดีเบบี้บอสสั่งให้ทีมซิ่งเต็ม speed ไปเลย ไม่งั้นเราโดนมันจับได้แน่ๆ จากที่ทีมปั่นจักรยานหลบต้นไม้ไม่เป็น เขาได้รับคำสอนจากเบบี้บอส นายต้องจินตนาการว่าตัวเองเป็นกัปตันเรือกำลังฝ่าพายุทะเลข้าง และตั้งเป้าหมายไม่ให้ชน ทีมทำสำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอ เขายังจัดการโชว์ลีลาปั่นจักรยานข้ามขบวนรถไฟ หนีรอดจากไอพี่เบิ้มได้อย่างเฉียดฉิว ทั้งสองเข้ามาถึงสนามบิน อยู่ๆเบบี้บอสเกิดเป็นเด็กขึ้นมาอีกแล้ว พวกเขาต้องแข่งกับเวลา ก่อนที่พ่อกับแม่จะขึ้นเครื่องบิน แต่ว่าไม่ทันครับ ฟรานซิสพาพ่อกับแม่ของเขาบินหนีไปเรียบร้อย ทั้งสองหาทางจะตามไปให้ทัน ด้วยการไปขโมยชุดของเอลวิสเพรสลีย์เพราะถ้าที่ไหนมีเอลวิส ที่นั่นต้องมีลาสเวกัส ทีนี้ก็ใส่ชุดปลอมตัวขึ้นไปบนเครื่องบิน แถมไม่ถูกจับได้ซะด้วย ทีมกับเบบี้บอสแอบเข้ามานั่งในชั้น first class ไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็เดินทางมาถึงลาสเวกัส และตามมาที่งานเปิดตัวน้องหมา ซึ่งตอนนี้ฟาซิสได้เปิดตัวน้องหมาที่ไม่มีวันโตไปตลอดกาลทุกคนในงานตื่นเต้นกันมากๆ ใครที่ได้เห็นต่างพากันหลงใหลในความน่ารักของมัน พ่อกับแม่มองเห็นลูกชาย และสงสัยว่าทำไมทั้งสองมาทำอะไรกันที่นี่ ฟรานซิสจับพ่อกับแม่ของเขาขังไว้ในกล่องของขวัญ ทีมกับเบบี้บอสต้องตามไปช่วยที่ด้านหลังเวที ไอพี่เบิ้มตามมาไล่จับตัวทั้งสอง พวกเขาไม่ยอมแพ้มันง่ายๆ รีบวิ่งหนีให้เร็วที่สุด จนมาพบกับจรวดที่กำลังขนน้องหมาพร้อมกับนมสุดพิเศษ ฟรานซิสต้องการจะส่งน้องหมาไปแจกให้คนทั้งโลก ทีมวิ่งสุดชีวิต ขัดขวางไม่ให้ส่งจรวดออกไป ฟรานซิสเข้ามาดักหน้าทั้งสองไว้ มันทำการนับถอยหลังอีกสองนาทีจรวดจะถูกปล่อยตัว มันจัดการโยนไม้เท้าสกัดไม่ให้ทิมหนีทำให้ทั้งสองกำลังจะตกลงไปด้านล่างเบบี้บอสบอกให้เขาใช้จินตนาการอันล้ำเลิศจัดการกับมันซะทั้งสองร่วมมือกันจินตนาการว่าตัวเองกำลังเป็นโจรสลัดต่อสู้กับฟรานซิสจนทำให้มันตกลงไปในนมสูตรพิเศษเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นก่อนที่จรวดจะถูกปล่อยตัวทิมพยายามจะเปิดกล่องของขวัญเขาสั่งให้เบบี้บอสไปปล่อยตัวน้องหมาออกมาทั้งหมดพลังของน้องหมาพาพ่อกับแม่หนีออกไปจากที่นี่ได้ทันเวลาแต่เบบี้บอสได้กลายเป็นเด็กทารกอย่างสมบูรณ์เขาเกิดความกลัวร้องไห้ออกมาไม่ยอมให้ทิมอุ้มเหลือแค่ยี่สิบวินาทีสุดท้ายทิมตัดสินใจร้องเพลงก่อนนอนที่เขาฟังเป็นประจำขึ้นมาและคว้าตัวบอสมาได้จากนั้นทิมได้ให้เบบี้บอสกินนมสูตรพิเศษทั้งสองดีใจกันสุดๆที่ทำภารกิจสำเร็จส่วนฟรานซิสมาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งและถูกไอพี่เบิ้มเอาไปเลี้ยง เฮ้อดีเหมือนกันทิมช่วยพ่อกับแม่ออกมาจากกล่องของขวัญพวกเขาชมว่าลูกเก่งมากลูกเป็นพี่ชายที่ดีพ่อกับแม่รักลูกทั้งสองหมดหัวใจเลยนะถึงเวลาที่เบบี้บอสจะได้กลับบริษัทสักทีทุกอย่างเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ครับทั้งสองบอกลากันดูเหมือนทิมคงจะคิดถึงบอสอยู่ไม่น้อยและดูเหมือนบอสคงจะคิดถึงคิมมากเช่นกันบริษัทเบบี้คอร์ปได้ส่งพนักงานมาลบความทรงจำพ่อกับแม่เรื่องน้องชายทำเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทิมได้ชีวิตสุดแสนจะ perfect กลับมาอีกครั้งส่วนเบบี้บอสได้เลื่อนตำแหน่งสมใจแต่ทั้งสองไม่ลืมที่จะคิดถึงกันทิมเขียนจดหมายไปหาเบบี้บอสถ้าเกิดความรักมีไม่พอที่จะแบ่งกันสองคนฉันจะยกความรักทั้งหมดให้นายเองเบบี้บอสได้รู้แบบนั้นทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากบริษัทและถูกส่งให้มาเป็นน้องชายของทิมอีกครั้งครับเขาดีใจสุดๆแถมรอบนี้คงจะดูแลน้องอย่างดีเลยซึ่งสิ่งที่ทุกคนได้ฟังเป็นเรื่องเล่าที่ทิมเล่าให้ลูกสาวฟังครับเธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่นะและตอนนี้เธอกำลังจะมีน้องสาวคนใหม่แล้วด้วยคงจะป่วนสุดๆเลยงานนี้มาถึงก็ใส่ชุดจัดเต็มมาเลยถ้าความรักที่มียังไม่พอเราก็แค่ต้องเพิ่มมันเข้าไปจบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ